สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี้ก็เป็นรูปของเจ้าตัวเล็กนะคะ อ่า ตั้งแต่สาอยู่เกาหลีเนาะ ก็จะมีการคุยโทรศัพท์นะคะ กันทุกตอน ตอนเย็นตอนค่ำนะคะ หลังจากที่สาทำภารกิจ อ่า กินข้าว อาบน้ำนะคะ อะไรเสร็จแล้วเราก็จะโทรหาเจ้าตัวเล็กเนาะ จะโทรหาพ่อหาแม่นะคะ ก็จะได้คุยกัน บางครั้งน้องสาวก็ส่งภาพมาใน Messenger ตั้งไว้บ้างนะคะ ก็เป็นปกติของคนทำงานต่างแดนนะคะ คือถ้า ถ้า อ่า เราคือคนทางที่ไทยอะค่ะ ก็รอ ก็รอโทรศัพท์ รอปลายทางจากเราเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน เราก็ อ่า เวลามันน้อยนะคะ เวลามันน้อยจริงๆสำหรับการที่แบบ แต่เราก็จะพยายามโทรให้เร็วที่สุดนะคะ บางทีแทบไม่มีเวลาเลย แต่ว่า ก็พยายามให้ได้โทรนะคะ อย่าง อย่างน้อยๆนะคะ เราก็ เอ่อ ได้คุยกันนะคะ อย่างน้อยๆเราก็ยังได้คุยกัน คือบางวันไหนที่งานเยอะๆเหนื่อย เหนื่อยมากจริงๆ ก็จะคุยประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า กว่าสัตว์จะได้นอนก็เที่ยงคืนเกาหลีตลอดเลยนะทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ ใครที่ทำงานต่างแดนก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับคนที่บ้านที่ทางไทยนะคะ เขารอคอยเรานะคะทุกคน รอโทรศัพท์นะคะ เขารอโทรศัพท์เรา ไม่มีใครไม่รอโทรศัพท์เรานะทุกคน อ่า ทุกคนอย่าลืมความสำคัญตรงนี้เด้อ คือ บางครั้งเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นนะคะ ไม่เป็นนี่คือเป็นค่ะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคน พยายามเนาะ ถ้า อ่า โทรได้นะคะ ก็โทรเนาะ เหมือนสาเองสาก็จะโทรนะคะ โทรหาลูก โทรหาพ่อ โทรหาแม่นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ อืม สาก็ ไม่มีอะไรเยอะนะทุกคน วันนี้แค่เหมือนอยากจะให้ YouTube ช่องนี้ เป็นช่องที่เก็บ ความทรงจำ อ่า เก็บหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือรูปที่สามไม่ได้อยู่กับลูกเลยนะคะ อ่า พอพูดแล้ว <laughs> พูดไม่ออกนะ มันยังรู้สึก อ่า ตันในหัวใจอยู่ตลอดนะคะ เอ่อ ยังมีความรู้สึกว่ายังเสียใจกับการที่เออไม่ได้อยู่ แต่ว่าเราก็ไปทำหน้าที่ของแม่และพ่อเนาะ เออ ไปหาเงินเนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน สาแค่อยากจะมาบอกทุกคนว่า ที่บ้านคอยสายเราเสมอนะคะ คอยสายเราอยู่ตลอดเวลา ทุกคน ต้องให้ความสำคัญนะคะ คลิปนี้สาแค่มาให้ อ่า มาเป็นขอเป็นอีกหนึ่งคลิปในการที่จะมาเก็บ ความทรงจำนะคะ เก็บรูป เก็บอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็เปิดเข้ามาดูนะคะ ถ้าใคร รอเรื่องเกาหลีก็รอเป็นคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาดูความ น่าเกลียดน่าชังของเด็กน้อยนะคะ คือสาก็ อ่า พอมานั่งคิดๆว่า เออ อยาก อยากให้ลูกมาดูไว้ มาดูนะคะว่า เออ ตอนนั้นทำไมเราถึงไม่ได้อยู่กับเขา อะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน อ่า คนเป็นแม่กับพ่อคือทำกัน ทำได้หมดทุกอย่างเพื่อลูกนะคะ เพื่อลูก ทำได้หมดทุกอย่าง ถึงแม้ตัวจะต้องห่างไกลกันก็ต้องทำนะคะ ส่วนมากรูปนี่น้องสาวนะ น้องสาวจะเป็นคนจัดการให้อะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ น้องสาวจะเป็นคนส่งมาอะไรอย่างเงี้ย คือแม่เล่นโทรศัพท์ไม่เก่ง เออ ก็น้องสาวจะเป็นคนส่งมานะคะ ส่วนมาก อ่า เวลาสาเลิกงานที่เกาหลีอะ มันคือหนึ่งทุ่มของเกาหลีนะ กว่าสาจะกินข้าว กว่าจะทำกับข้าวนี่ปาไปเกือบสองชั่วโมงอยู่นะทุกคน แล้วไหนจะอาบน้ำอีก อ่า โทร โทรกลับมาไทยก็คือตอน อ่า ตีสิบ ตีสิบเอ็ดเกาหลี ตีสิบเอ็ดเกาหลีค่ะ ตีสิบเอ็ดเกาหลี ก็ที่ไทยก็ตีเก้าตีสิบเนาะ ที่เมืองไทยเราก็ตีเก้าตีสิบ แต่บางทีสาก็ไม่เข้าใจนะว่าครอบครัวเขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่าเวลาเรา มันเร็วกว่าเนาะ แต่ต้องรีบกินข้าวรีบทำภารกิจอะไรเสร็จ อ่า หุงข้าววันไหนมีซักผ้า แต่ส่วนมากสาจะซักผ้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน สาจะซักผ้าวันอาทิตย์ อ่า วันปกตินี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ซักหรอกค่ะ ซักวันอาทิตย์ เพราะว่าแทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าห้องครัวเราต้องต่อคิวใช้กันนะคะเพื่อนๆ ห้องครัวเรามีกันสามคนใช่ไหม เออ มันก็ต้องต่อคิวในการที่จะทำกับข้าวนะคะ แต่ส่วนมากสาถ้าสมมุติว่า คือเราไม่ได้มีกฎกติกานะคะว่าใครจะทำกับข้าวก่อนใครจะทำกับข้าวหลัง แต่เรามีกฎกติกากันแค่เพียงแค่ว่าใครมาก่อนก็คนนั้นทำไปก่อนเลยนะคะ เพราะบางคนอาจจะไม่สะดวก ยัง ยัง ยังไม่ได้อยากทำ ยังอยากนั่งพักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ อ่า เราก็จะใช้มาตรฐานนี้กันนะคะ ส่วน ส่วนไอการทำความสะอาด ก็ใช้กันไปแล้วก็ช่วยกันรักษากันไปนะคะทุกคน ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่า เออ เธอนะ ฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ส่วนมากก็จะมาช่วย ช่วยกันมากกว่า ก็คือทำไปแล้วก็รักษาความสะอาดกันไปนะคะ ไม่ได้มาแบบ เออ เธอฉัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนต่างไม่มีเวลากันเนาะทุกคน เราก็เข้าใจกันนะคะ อยู่กันด้วยความเข้าใจ ก็นั่นแหละค่ะ กว่าจะมีเวลาโทรกลับหาที่บ้านนะคะ บางคนนี่โทร โทรอาทิตย์ละครั้งด้วยซ้ำไปนะ โทรกลับเมืองไทยแต่เห็นพี่ๆเขา โทรกลับทุกวันดีกว่านะคะ ได้คุยสักครึ่งชั่วโมง อะไรอย่างนี้ก็ยัง ก็ยังดีกว่านะคะ คนที่เขาคอย คอยอยู่บ้านอ่ะ เขาก็คอยนะทุกคน เหมือนเราอ่ะบางทีวันมันพอแค่วันหนึ่งผ่านผ่านไปนะคะ วันนี้ผ่านแล้วก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่าของพวกเขานี่คือเวลาจะช้ากว่าของเรานะคะ เขาจะไม่ได้เหมือนเรานะ เรานี่คือทำงานเสร็จเหนื่อย หัวถึงที่นอนก็หลับนะคะ แต่ว่าคนที่เมืองไทยนี่เขาคิด คิดกับเราเยอะเนาะ ว่า เออ จะยังไงบ้าง อยู่สบายดีไหม กินข้าวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากอะสา มันมีวันหยุดวันอาทิตย์ไงทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเข้ากะดึกอะมันเหมือนไม่ได้หยุดเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่อยู่มาก็มีแค่ครั้งเดียวนั่นนั่นแหละที่ว่า มีการเข้ากะนะคะ แต่แฟนสานี่จะได้เข้ากะบ่อย เงินเดือนก็ไม่ขึ้นให้อีกนะทุกคน <laughs> ปกติถ้าเข้ากะมันต้องขึ้นเงินเดือนนะ แต่ว่าเออสา สาก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เฉยๆ ขี้เกียจพูดค่ะ เงินเดือนธรรมดาก็ แต่ละเดือนลุ้นลุ้นวันออก คนที่ทำงานอยู่เกาหลีจะรู้กันนะคะว่า แค่เงินออกตรงทุก ไอเนี้ยก็ก็ดีใจมากแล้ว ไม่ต้องถึงกับว่า ขึ้นเงินเดือนให้ฉันหรอก คุณจ่ายให้ฉันตรงฉันก็ดีใจแล้ว สานี่คือแบบต้องได้คุยต้องได้เห็นลูกนะ ตอนนั้นลูกก็คุยไม่เป็น สามาจากเกาหลี มาไทยมาเกาหลีเนี่ยก็ตอนนั้นลูกสองเดือนเนาะ ลูกสองเดือน กลับกลับไทยมาตอนนั้นลูกเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือน เนี่ยค่ะ คือ สาขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนาะในการเก็บความ ทรงจำเก็บภาพเขาให้เขาได้มาดูนะคะ อาจจะมีลงอีกเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นพื้นที่เก็บความทรงจำนะคะทุกคน ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา รับชมนะคะ แล้วชอบช่องนี้ก็ฝากกดด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ยาวแล้วขอจากลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ